ตลาดนี้เป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับบางคนถามว่ามีวันไหนบ้างผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่ามีวันไหนแต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ก็ให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับวันหยุดด้วยนะ ส่วนมากก็วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะครับก็มาเดินชิวๆนะ มาเลือกดูพวก อะไรเครื่องมือช่างอุปกรณ์ การเกษตรนะ ต้องยกให้ตลาดนี้นะครับนี่ พวกสกรูพวกหินเจียพวกสว่านนะครับพวกอุปกรณ์การเกษตร นี่ ทั้งทั้งใหม่ทั้งเก่านะอะไรรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งโน้นจะมีอะไรรถมอเตอร์ไซค์เยอะเยอะกว่านี้อีก นี่ อันนี้เป็นอะไรรถยนต์นะ อะไรรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นพวก อ่าอุปกรณ์ช่างนะ ลมก็แรงนะ ตรงนี้อาจจะมีเสียงวูบๆวาบบ้างนะครับ ลมแรงแรงนะครับ ไฟแสงโซลาร์เซลล์ก็เยอะนะ ส่วนมากมันก็จะเป็นประมาณของที่มัน บรรจุภัณฑ์มันเสียแล้วเขามาขายแบบไม่แพงนะครับ ส่วนมากตลาดแนวที่เป็นพวก อะไรเครื่องเครื่องเอ่อการเกษตรก็จะอยู่อ่าขอบขอบนะครับอยู่ริมๆนะคือเดินอ้อมได้เลยนะ ส่วนตรงกลางผมเห็นว่าจะเป็นพวกของกินนะเขาจัดโซนของกินพวกเสื้อผ้าไว้ด้านในนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นโซนของ ของมือสองนะครับของพวกของโอ้ขออภัยนะครับ ของใช้ต่างๆที่เป็นพวก อุปกรณ์การเกษตรนะแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับมาวันอาทิตย์นะท่านผู้ชม ท่านใดที่ถามว่ามาวันไหนบ้างนะ ก็ให้มาวันอาทิตย์นะครับ อยากได้เครื่องมือการเกษตรอะไรต่างๆนะมาเลือกซื้อเลือกหา ตลาดนี้ก็น่าจะมีไปถึงช่วง มืดๆนะครับ นี่อันนี้ผมเดินอ้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างด้านในนะ ตรงนี้ด้านนอกนะครับ นั่นนะครับนอกจากเครื่องมือการเกษตรนะครับ ก็เป็นพวก เอ่อของเก่าต่างๆนะครับทุกตลาดจะต้องมีนะครับ ก็เป็นพวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อุปกรณ์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดอยากได้อุปกรณ์เสริมตัวไหนขาดตัวไหนต้องการนะครับส่วนมากก็จะเป็นสายช่างนะเขาก็จะมาเลือกซื้อกัน อ่าผมว่าน่าจะต้องที่นี่นะที่นี่ใหญ่เลยอ่ะ อะไรเสริมพวกกระจกมองหลังก็ยังมีเลย เนี่ย หน้ากากต่างๆนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านในก็เป็นพวกเครื่องเสียงนะฮะ อยากได้เครื่องเสียงก็มีนะที่นี่นะมีร้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็รับชมทาง ช่องผมได้นะครับ เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆผมไม่เดินไปแล้วกันนะครับ ผมเดินออกด้านหน้านะไป ด้านในก็มีนะ โอ้เสียงอึกกระทึกคึกโครมเลยนะ นะ นี่อะไรยางรถยนต์ยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยางรถยนต์ยางรถมอเตอร์ไซค์ ก็มีขายนะครับ นี่เยอะเลย วันนี้ก็อากาศดีนะครับอากาศดีมากนะตลาดกลางบางแก้วนะครับ อ่าผมมาเดินชิวๆมากนะครับวันนี้ไม่มีฝนนะ อ่าเครื่องมือการเกษตรนะเครื่องมือ อ่าช่างนะครับ อุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์ นะที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมของอะไรรถยนต์อะไรรถมอเตอร์ไซค์ อ่ามอเตอร์ของเครื่องตัดหญ้าเครื่อง อ่าสูบน้ำนะครับของการเกษตร นะครับ ต้องยกให้ที่นี่เขาเลยนะ นี่อย่างพวกเนี้ย เห็นไหม พวกนี้อะไรมอเตอร์ไซค์นะ ก็ยางรถยนต์นะครับ จาน จานดาวเทียมต่างๆนะครับจาน เคเบิลนะครับ
อย่างนี้ได้เพราะมันอย่างนี้ได้
นี่ครับก็อยู่ริมถนนที่จะไปทางเส้นทาง แม่กลองนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับผมก็ แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ